สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อากาศเย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ ก็วันนี้จองกันไปที่ 7 คันนะคะ ของเรารอบเช้านะคะวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งวันนะคะ ของเราจะเอารถนะคะ ครอบครัวตัว Vellfire นั่นเองนะคะ วันนี้ Vellfire นะ คันนี้ออกห้างต้อง3.8 ล้านเนี่ยวันนี้เหลือแค่ 2,550,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
Vellfire หน้าตาแปลกๆอ่ะ
Vellfire เนี่ยแหละค่ะ Vellfire <laughs> ไม่ใช่ อันนี้จะเป็นอีซูซุมายืนพักรถเฉยๆให้ชมนะคะ ว่าเรามีกระบะมีเบนซ์นี่ BM ก็มีนะคะ มาอากาศเย็นๆนะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ
ถ่ายเรียบๆอยู่แล้วเนี่ยตกก็คือตก
นี่บรรยากาศดีเลยนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ได้ไลฟ์แล้ว เพราะว่าอยากไลฟ์มากนะคะ อยากไลฟ์มากเลยนะคะ อยากให้ลูกค้าดูรถ Vellfire นะคะรอโอ้ยขอให้ฝนหยุดขอให้ฝนหยุดอยากไลฟ์มากนะคะ นี่นะคะบรรยากาศนะคะของเราก็จะมีการส่งมอบนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้จะมีการส่งมอบรถ BM นะคะ นั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีการส่งมอบรถ <coughs> หลายๆคัน เดี๋ยวเราจะพาไปดูรถกันเลยดีกว่า เพราะวันนี้ไลฟ์ไวหน่อยนะคะ ฝนจะตกอีกมาครึ้มเลยนะคะ นี่เลย Vellfire นะคะ คันนี้เป็นปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้จะเป็นโฉมหน้าใหม่ Minor Change เป็นเบาะมิกกี้เมาส์เรียบร้อยแล้ว ออปชั่นเต็มเลยนะคะ เป็นปี 2018 เลยนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้ต้องรีบโทรมาเลยมีแค่คันเดียว ออกห้าง3.8 ล้านนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 2,550,000 บาทเท่านั้นเป็นปี 2018 เลย เป็นปี 2018 เลยคันนี้นะคะ ออกศูนย์ Vellfire โตโยต้าเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2.5 หน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆคัน ไปดูรอบคันไหม
ได้
ไปค่ะมา เดี๋ยวจะพาไปดูรอบคันนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะพาไปดูภายในนะคะ อันนี้เลยจะเป็นโลโก้ของเขาอย่างที่บอกคันนี้เป็นสลูป2ตอนหลังประตูท้ายไฟฟ้าแน่นอนนะคะ แต่มันเปิดไม่ได้มันติดรถนะคะ เนื่องจากฝนตกหนักมากเพิ่งหยุดพอหยุดปุ๊บก็รีบไลฟ์เลยนะคะ อยากโชว์รถครอบครัวคันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะไปคันนี้นะคะพอขึ้นมาปุ๊บนะคะ แล้วก็เหยียบเบรกกดสตาร์ทได้เลยนะคะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าไมล์ 80,000 โลเท่านั้นนะคะ ดูการ์ดแอบดูการ์ดเลย ขโมยรองเท้าสักครู่ มาคันนี้ต้องบอกก่อนเป็นตัวเบาะมิกกี้เมาส์เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเป็นสลูปนะคะทางด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ประตูก็เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะคะ มาค่ะ คันนี้นะคะ เปิดอีกได้ไหม
ไม่ได้โดนเสา
ติดไหม นั้นเดี๋ยวจะให้ตากล้องไปด้านหลังก็ได้มา ก็จะปิด ประตูสไลด์ไฟฟ้าใครอยากสอบถามอะไรถามได้เลยนะคะ ถามได้เลยสวยเนาะเพราะว่าคันนี้ค่ะ มันเป็นตัวหน้าใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ภายในเนี่ยจะเป็นสีดำมาพร้อมเบาะมิกกี้เมาส์แล้วก็ภายในเนี่ยคอนโซลเขาจะเป็นขอบ piano black เนาะ
อืม
piano black สวยงามมากนะคะคันนี้ค่ะบอกเลยว่า full option อยู่แล้วเบาะเนี่ยเย็นฉ่ำเลยตอนนี้ค่ะ
ทำไมอ่ะ
เป็นเบาะเย็นนะคะ แล้วก็โอ้โห โอ้โห นี่ หรือรถ นี่เปิดอันนี้ของเจนะคะเนี่ย ของแกยังอยู่นี่อยู่เลยขโมยสายชาร์จได้ไหม ถึงบอกเลยนะคะว่าคันนี้ใครเอาไปคุ้มมากเพราะเจ๊เจ้าของโชว์รูมหนูเป็นคนใช้เองนะคะของเขาไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อผ้าหน้าผมนี่รองเท้าผู้หญิงอยู่เลยนะคะเดี๋ยวลงไปต้องหิ้วรองเท้าไปติดมือสักครู่หนึ่ง นะคะโอ้โหสวยงามมากนะคะ คันนี้อย่าลืมไม่แค่ 80,000 โลเท่านั้นนะคะใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมได้เลยกรณีในการจัดไฟแนนซ์ขอบพระคุณนะคะ17คนดูนะคะกรณีในการจัดไฟแนนซ์ลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทคุณก็สามารถใช้เอกสารคือ ใบรับรองเงินเดือนหรือว่าสลิปการจัดไฟแนนซ์ใช้แค่3อย่าง statement ย้อนหลัง3เดือนใบรับรองเงินเดือนหรือสลิป แล้วก็บัตรประชาชนเท่านั้นเพราะเดี๋ยวนี้ทะเบียนบ้านไม่ค่อยได้ใช้ใช้แค่3อย่างเองนะไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะ ใช้เยอะไหมเอกสารยุ่งยากอะไรไหมไม่ยุ่งยากเลยนะคะใช้นิดเดียวเองนะคะแล้วก็ลูกค้านะคะอย่างบางคนเคยติดแบ็คลิสต์เรื่องบัตรแต่ปิดไปแล้วแต่ขอ2ปีนะปิดไป2ปีนะคะแล้วก็มีสินเชื่อเกิดใหม่อย่างเงี้ยมาซื้อได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลแต่ถ้าติดปล่อยยึดรถติดบัตรแล้วไม่จ่ายเลยอันนี้ก็ต้องไปเคลียร์ก่อนหรือหาคนซื้อใหม่ยังไงก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะอันนี้ในการกรณีจัดไฟแนนซ์นะคะใครอยากสอบถามเพิ่มเติมได้นะว่าตอนนี้ผ่อนอะไรล่าช้าอยู่หรือว่าผ่อนอะไรพวกนี้เราพูดคุยกันได้นะคะคุณดารัมภพจัดไฟแนนซ์จัดเต็มได้ไหมคันนี้จัดเต็มได้เลย สำหรับคันนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นโตโยต้าตัว Vellfire เครื่อง 2.5 นะคะ หมดปัญหาเรื่องแบตเตอรี่ได้เลยนะคะเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 หน้าใหม่นะคะแล้วก็ล้อลายใหม่ Minor Change เรียบร้อยแล้วเป็นรถแท้ออกศูนย์โตโยต้าเลยไม่ใช่รถนำเข้าอิสระสบายใจได้เลยนะคะคันนี้เบนซินล้วนไม่ต้องกังวลเรื่องไฮบริดเลยนะคะแล้วก็ดูแลง่ายนะคะหมดปัญหาเรื่องไฮบริดได้เลยนะคะที่สำคัญคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยของรุ่นฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะใครสอบถามอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะเบาะมิกกี้เมาส์นี่เบาะมิกกี้เมาส์ตัวนี้จะเป็นเบาะมิกกี้เมาส์ เนี่ยแหละค่ะเขาเรียกว่าเบาะมิกกี้เมาส์ที่มีปีกข้างออกมานะคะแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้านะคะเบาะหลัง memory มีเบาะอุ่นเบาะเย็นมีหมดนะคะหลังคาซันรูฟทั้ง2ตอนเลยค่ะพี่นะคะแล้วก็เป็นตัวประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยนะคะทั้ง2ฝั่งประตูดูดด้วยทั้ง2ฝั่งฝาท้ายก็ไฟฟ้า push stop ตัวนี้เป็นมือกดนะคะ push stop นะคะเวลาขึ้นมาปุ๊บก็เหยียบเบรกปุ๊บกดสตาร์ทได้เลยนะคะมีตัว DVD TV นะคะกล้องหลังทุกอย่างมีครบหมดและที่สำคัญ ไม่ต้องใช้สายชาร์จมีที่ท่านชาร์จแบตให้ด้วยนะคะแท่นชาร์จแบตมือถือมีด้วยออปชั่นล้นล้นเต็มเต็มเช็คศูนย์ตลอดนะคะสำหรับคันนี้ออกห้างป้ายแดงมือเดียวเลยนะคะ ซื้อป้ายแดง3.8 ล้านตอนนี้เหลือแค่ 2,550,000 บาทเท่านั้น 2,550,000 บาทเท่านั้น ไมล์ 80,000 โล นี่เลย ไมล์ 80,000 โล เท่านั้นนะคะ เท่านั้นนะคะ คันนี้ต้องบอกก่อนเนอะว่าลูกค้าได้เรทดอกเบี้ยปกติไปเลยนะคะ 2.49 ไม่มีนัยยะใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ขอแค่เครดิตดีผ่อนบ้านตรง ผ่อนรถตรงมีเครดิตผ่อนตรงแค่นั้น จัดได้ถึง2ล้าน7 2ล้าน8แต่ราคารถแค่2,550,000 บาทเท่านั้น แต่ส่วนมากคนซื้อรถพวกนี้จะมีเงินดาวน์นิดนึงอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ ข้างหลังเบาะใหญ่เบาะสวยเบาะเดิมออกห้างป้ายแดง คันนี้ออกศูนย์โตโยต้านะคะ ไม่ใช่รถนำเข้าอิสระ ไม่ใช่รถเกนะคะ คันนี้จะเป็นรถศูนย์เลยออกศูนย์มีปัญหาอะไรขับเข้าโตโยต้าเช็คได้เลยปกติ และคันนี้ก็เช็คศูนย์โตโยต้าตลอด ก่อนไปให้ขอดูให้ดูลายแม็กนิดนึง แม็กตัวนี้จะเป็นนี่ลายใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม็กขอบ 18 มันเป็นยางลายใหม่เห็นไหมแม็กลายใหม่ แม็กก้านลายใหม่ก็คือตัวใหม่ minor change เรียบร้อย ย้ำเลย Toyota Vellfire เครื่อง 2.5 ปี 2018 ไมล์เพียง 80,000 โล เท่านั้นนะคะ ไมล์เพียง 80,000 โล เท่านั้นนะคะ เน้นย้ำออกห้าง3ล้าน5วันนี้รับไปเลย 2,550,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ย 2.4 รับไปเลย ให้ไปเลย 2.4 นะคะ ใครอย่าลืมนะคะ อยากหนี GTR ก็ยังมีนะคะ มินิก็ยังมีนี่เลยนะคะ นั้นใครอยากได้รถนะคะ รีบติดต่อมะเหมี่ยวเลยนะคะ 0838888181 นะคะ วันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้